ราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่โลเล ราชาไม่พึ่งใคร ราชาแห่งโจรสลัดโกดีโรอ๋อง <laughs> โอเคครับกำลังเบียวครับ
ทำเพื่ออะไร
เนื่องจากผมก็ไม่มีอะไรทำครับก็ดูว่าเจะเอาตัวละครอะไรทำคลิปดีวะนะแล้วก็ไปดูการ์ตูนแล้วก็เกิดการเบี้ยวเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการเบี้ยวครั้งแรกผมก็นึกถึงราชาแล้วพูดถึงวันพีซใครล่ะที่เป็นราชานะครับก็เจ้าแห่งโจรสลัดโกดีโรเจอร์ยังไงล่ะวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาทำคอนเทนต์ว่าโรเจอร์เนี่ยใน patch ปัจจุบันหรือปี 2526 นะครับ ว่าเขายังจะเล่นได้อยู่ไหมนะใน meta นี้นะครับโอเคคลิปนี้ก็จะเป็น
Okay.
คลิปแรกของปีใหม่นะครับก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนะครับนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับแล้วก็อยู่กับ เกมวันพีซของเราไปอีกนานแสนนานเนี่ยนะ <laughs> โอเคก็จะประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด sup ตัวละครที่ผมจะนำไปเล่นในวันนี้ก่อนนะครับก็จะเป็น
Okay.
sup ไม่ค่อย full เท่าไหร่นะครับ sup ก็จะเป็น161นะครับสีเขียวเป็นสีที่ผมค่อนข้างแบบ sup น้อยที่สุดแล้วนะใน3สีนะโอเคแต่ tag ก็ได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ tag ก็จะได้เต็ม6 tag เลยนะครับ tag ก็ค่อนข้าง full หน่อยนะ แต่ว่าแลกมากับ sup ที่ค่อนข้างน้อยนะครับไว้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวก็อาจจะมาปั้นนะครับ
Okay.
โอเคเราจะมาลุยกันใน rank 2,100 นะบอกเลยช่วงปีใหม่มานี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับมาเพิ่งมาเล่นจริงจังวันนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปรับชมเลยดีกว่าว่าแต้มแรก 2,100 เนี่ยเราจะไหวหรือเปล่าหรือเป็นยังไงโอเคไป โอเคครับอยู่ที่เกาะเงือกนะครับตอนนี้เราเจอคิสรุกับ ชอปเปอร์นะครับค่อนข้างตัวปัญหาหน่อยส่วนอาคานี่ถ้าเราหลบ skill ได้ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเราค่อนข้างไหวนะเราไม่ได้เสียเปรียบเหมือนเมื่อก่อนนะครับคือเดี๋ยวนี้โรเจอร์เขาก็ปรับมาแล้วแหละ ปาดทมินไปก่อนโอเคเก็บแตกได้2ตัวนี่ฟูอยู่เอาเรียบร้อยดิดอนทมินนะอันนี้ไงดอนก่อนนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเราไม่ตีตอนที่เขาปล่อยลาวาแล้วก็โอเคอยู่โอเคครับตัดแล้วครับตัดเสริมเก่งเอาเรียบร้อยต่อยเล่นเหรอ โอ้โหไปไหนอะโอ้โหเพื่อนเราลูมไปฝั่งนู้นโอ้โห ทำผมว่าวเลยแต่เขาโดนตัดเลือดนะโอเคชาร์จเลยโอเคทุบหน้ายู่โอเคเก็บไป1ครับข้างบนคิสรุโดนตัดเลือดอยู่นะถ้าโดนปาดตายนะ นี่ไงปาดทมินไงด่านนี้เราค่อนข้างได้เปรียบนะผมถึงเลือกจะเล่นด่านนี้นะเพราะมันแบบช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะเพราะเราปาดทะลุได้ไงถ้าไปเล่นด่านอื่นเราก็อาจค่อนข้างยากหน่อยครับตัวเราเป็นตัวที่ต้องพึ่ง skin ตัวละครหน่อยนะ แล้วก็ต้อง skill play คนเล่นนิดนึงนะครับเพราะตัวอย่างว่าตัวมันออกมานานแล้วนะจะค่อนข้างเล่นยากนะ
ได้เวลาฮีโร่
โอเค ยึดเหรอยึดเหรอเห็นอยู่โหปาดคู่ได้อยู่ครับอาจจะได้5ธงนะ ธงนี้ ไม่ดอนเหรออุ้ยดอนด้วยสองเมื่อกี้ถ้าชอปเปอร์เขาเสี่ยงดึงนะเขาอาจจะไม่โดน อะไรวะชาร์จของผมนะเฮ้ยแต่รุจิอีกทีเดียวไปไหน โอเค skill ไปแล้วโลโก้แล้วปาดสวยเก็บงาน ธงนี้5ธงโอ้โหโทษทีเพื่อนเผื่อไปกดแย่งเพื่อนยึดธงนะจริงให้ฟรีเรายึดเจอ cooldown skill 1ของเขาได้ดีกว่าแต่ไม่เป็นไรครับ เรามันเผื่อไปกดนะ เฮ้ยแต่โอ้โหแต่เราโดนยึดธงบ้านว่ะตัวเราไม่มีตัวกันนะครับมีคุมะกันได้ตัวเดียว โอเคก็รอไปก่อนครับคุมะเรา warp ไปแล้วนี่โอ้โห warp ไปแล้วแต่ตายไง แต่ได้อยู่ครับไม่น่าเกลียดตอนนี้เขาติด boost นะผมทิ้งระยะก่อนดีกว่าเพราะว่าเราโดน one shot ได้นะครับ4เราแพ้ด้วยไงทำอะไรเฟียเคสเรียบร้อยปาดไปแล้ว ทำอะไรอาไคนุนี่ไงอยู่เหนือก็ได้เปรียบกว่าครับนะอยู่ข้างล่างตีเราไม่โดนหรอกอุ้ย แต่ไม่เป็นไรครับถึกอยู่นะเลือดค่อนข้างเด้งเยอะอยู่เจอคิซารุก็ทีเดียวไม่ตายนะครับโรเจอร์เรามีเลือดเด้งอยู่นะ โอเครอจังหวะครับรอจังหวะหันมาดิเรียบร้อยหันมาขนาดนี้จะแทงสวนอย่างนั้นเหรอ โอเคเฮ้ยคิวไปหลายตัวอยู่นะตอนนี้ ธงเรานำอยู่ครับเรื่อยๆครับ โอ้ยดอนดอนไม่ได้แต่ไม่เป็นไร เอาเรียบร้อยดิเรียบร้อยดิอย่างนี้โอเค ตัดกันตายไปแล้วครับเพื่อนเราน่าจะไหวอยู่ บูทเรามาว่ะ โอ้โหเขาดอนได้ดอนได้เอาหนีอย่างนี้หลังขาดเรียบร้อยรุจิโหหวานเลยอะสีแพ้ทางด้วยครับแล้วผมติดบูทด้วยนะ เอาดอนแล้วดอนทมินอย่างนั้นเหรอโอเคเลือดเขาเด้งแล้วนะ อีกขออีกทีเดียวครับโอ้คิวเพื่อนเราได้ ปาดทมินโอ้โหเขาโซนธงว่ะแต่ไม่เป็นไรครับน่าจะได้อยู่อะค่ะ skill มาโอ้โหอีกแล้ว
ทำเพื่ออะไร
รอบที่2กันนะอย่าดอนอย่างนี้อีกนะอย่าดอนอย่างนี้อีกนะครับ จับจังหวะไม่ได้ครับนะรีบไปหน่อยใจร้อนโอเคแต่เราน่าจะชนะอยู่นะตรงนี้การธงไว้ได้อีกตัวนึงก่อนปิดฉากขอปาดหน่อย เฮ้ยตานี้ได้อยู่นะครับนะ ถือว่าไม่เร็วนะคิวค่อนข้างเยอะนะนี้เล่นง่ายอยู่ เป็นเพราะเราดอนค่อนข้างตรงจังหวะอยู่นะหรือเปล่า <laughs> เกียร์ไรเพื่อนหน่อยครับ จะบอกเลยว่ายังเล่นได้อยู่นะพอเล่นได้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันดีกว่าครับว่าเป็นไง โอเคครับอยู่ที่เกมที่2ของเรานะครับตอนนี้เราก็เจอ นิกะเราก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ครับกลัวระวัง skill 2ตอนเขาเป็นร่างคนยักษ์นะเพราะว่ามันค่อนข้างแรงนะ เราอาจจะโดน one shot ได้เลย แล้ว skill 2ไม่สน damage เราเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยนะโอ้ยคิดรู้โอ้โหล้มก่อนแต่ไม่เป็นไรอยู่ พอไหวพอไหวผมว่าพอโอ้โหดอนได้ แย่แล้วอันนี้เริ่มไม่ไหวแล้วนะ นะยังไงต้องปลด auto dodge ก่อนครับโอเคปลด auto dodge แล้วแต่เราดอกละ10,000นะ อุ้ย dodge ได้เรียบร้อย dodge ได้อย่างนี้มีเกมพลิกโอเค กันตายไปแล้วทำอะไรฮะจะเด็กสร้างบ้านเหรอแก๊งเด็กสร้างบ้านเหรอโอเคตีหลอกตีหลอกอันแน่โอเค skill มาสวยดิอย่างนี้ ทบต้นทบดอกมาเลยบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ โหแต่ธงเราเสียเปรียบว่ะ อิจิจิมา skill มา ดอนทมินนะดอนได้อย่างนี้หวานเจี๊ยบโอ้ยแรงเลย โอ้ยยึดธงก่อนยึดธงก่อนเดี๋ยวโดน5ธงกราฟบูโฮรีบบูโฮเกินไปไหมโอเคได้ครับดอนแล้วยืนนิ่งไง ดอนแล้วยืนนิ่งปาดทมินไป40,000เรียบร้อยได้กราฟมา1ตัว เพื่อนเราก็โอ้โหแต่ธงเราแย่ว่ะผมต้องไอ้นี่ไว้นะคุมธงนี้ไว้เอาลงมาอย่างนี้โอ้โห อุ้ยได้จินเบด้วยจินเบวับธงมาพอดีได้2เลยโอ้ช็อตนี้สวยงามจัด นะโอ้โหนี่กะโอ้พูดเพลินไปหน่อยเขามาตอนไหนเนี่ย โอ้แต่ธงเราค่อนข้างน้อยมากนะมันจะเสี่ยงอยู่นะตอนนี้ เอาดอนแล้วปาดทมินไปก่อนครับเก็บแตกไปอุ้ยโอ้โหแมวขึ้นมาโอ้โหโดนเมาส์หมุน โอ้โหแมววิ่งชนเมาส์เฉยโอ้โหไม่เป็นไร ไม่โทษใครราชา ราชาเอ้ย ตายนะ โอ้โห ดอนได้อีก โอ้โหเรียบร้อย อ่ะไม่เป็นไรครับเรายังทันอยู่นะ1 นาทีสุดท้ายผมว่าน่าจะไหวอยู่แหละ เพื่อนเราน่าจะไหวนะ ไหวหรือเปล่าวะ ถ้าไม่ไหวผมจะเอานิกะไปช่วยนะผมว่าน่าจะค่อนข้างไหวอยู่นะ <laughs> ไหวหรือเปล่าไม่รู้โอเคเดี๋ยว โรเจอร์เรากำลังมาผมว่าได้อยู่ว่ะมา ได้เวลาเอาคืน ตัวอะไรอะเอาแข็งอย่างนี้ ปาดไปเลยครับโอเคปิดจ็อบไป1ตัว ซาโบกับ ซันจิแก๊งเด็กสร้างบ้านเอสผมเรียกเอสแล้วกันนะเพราะมันมีหลายตัวจัดนะ รอเขาว่าเขาติด boost ครับอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสีที่แดงนะครับระวังซันจิโอเคซันจิตีไปแล้ว skill ป่ะ โอ้โหล้มก่อน โอ้โหมันล้มถ้าเมื่อกี้เขาไม่ล้มนะผมเลยทีเดียวอยู่ เก็บปาดไปก่อนโอ้ยดอนได้อีก บ้าไอ้หมอนี่มันดอนมา แย่แล้วแย่แล้วครับ ตอนนี้บอกเลยว่าแย่ ต้องหวังพึ่งเพื่อนให้ยึดธงอย่างเดียวครับ ราชาไม่หวั่นไหว ราชาไม่พึ่งใคร ราชา โจรสลัดโกดีโลอ่องนี่มันถึกจังวะ อะไรวะเนี่ย โอเคดอนแล้วเอาปาดทมินโอ้โหแต่เรียบร้อยธงเรา โอเคนะก็จะประมาณนี้นะคร่าวๆกับราชาโจรสลัดนะครับบอกว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หวือหวานะเพราะเป็นตัวเก่าแล้วโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจช่องAong231ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ